โหไข่เต็มท้องเลยค่ะทุกคน ไข่เต็มท้องเลย วันนี้มีหมกปลาซิวนะคะ วันนี้น้องหญิงลูกสาวหล่า พาทุกคนมากินข้าวเช้า มี โหไข่เต็มท้องเลยค่ะทุกคน ไข่เต็มท้องเลย วันนี้มีหมกปลาซิวนะคะ วันนี้น้องหญิงลูกสาวหล่า พาทุกคนมากินข้าวเช้า มีหมกปลาซิวนี่ตัวใหญ่ๆ มีปลาซิวหางแดงเนาะ แล้วก็ปลาซิว อืมแล้วก็ปลาซิวตัวใหญ่เขาเรียกว่าปลาไง ปลาอีหยังปลาซิวตัวใหญ่ๆ
ปลาซิว ใหญ่นั่นแหละปลาซิวค่ะ อืมหลายสายพันธุ์
ก็มีหมกหน่อไม้ใส่หมู นี่จ้ะ หน่อไม้ใส่หมู อร่อยอร่อยแซ่บๆจ้า
มีแต่อาหารบ้านๆจ้า